สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นเจ้าตัว Airpods Max นะครับผม AirPods Pro Max นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสีเงินนะครับ อ่ายังไงก่อนรับชมคลิปนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค มาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่ฮะ เครื่องก็จะมาครบๆอย่างนี้เลย เนี่ย แต่ซีลแรกยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ซีลแรกยังไม่ได้แกะมาประมาณนี้เลย เหมือนได้เครื่องใหม่นะครับ นี่ฮะ ตัวกล่องซีลเขาเนาะ โอเคนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวเหมือนเคสเขานะครับ เหมือนเคสใส่ของเขา จะแกะออกมานี่ฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ชึบ อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ เคสสองหนังอย่างดี นี่ก็จะเป็นตัวหุ้มเขานะครับเนี่ย ตัวหุ้มอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ ครบๆนี้นะครับ นี่ฮะ ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ข้างบนข้างบนเนาะ ดูกันให้ครบถ้วนนะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ชึบ ใส่คืนก่อน โอเค สำหรับเจ้านี้ก็จะมีเป็น คู่มือนะครับ เป็นสายชาร์จเนาะ ก็อุปกรณ์ก็ครบกล่องนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวใส่คืนก่อน ถือมากเดี๋ยวเป็นรอย ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ผม <laughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ ใส่ปุ๊บมันจะพอดีอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซ ทักไลน์โทรสอบถามได้นะครับ ถึงตัว เจ้าตัว AirPods Pro Max ตัวนี้เนาะ นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตอนใส่มาเริ่มแรก เดี๋ยวก่อน สมุดได้ของใหม่นะครับ สวยๆเลย นี่ ใส่ลงไปเลยครับ ฟับ เรียบร้อย นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ทักเฟซ ทักไลน์มาได้นะครับ ส่วนเรื่องของสปงสเปคยังไงก็เดี๋ยวจะลงไว้ที่หน้าเพจนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สั้นๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดมาทดลองมา test กันได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ